มาดูหนังสือเรียนหน้า 55 นะคะ ข้อ 2.4 ค่ะ เขาบอกว่าไงคะ การหาผลลบโดยการตั้งลบมีการกระจายมาดูกันนะคะ คุณครูคนสวยคนนี้บอกว่ายังไงเอ่ย ขอขยายหน่อยนะคะ คุณครูคนสวยบอกว่า ครูต้องการปล่อยปลาดุกทั้งหมด 1,550 ตัว กรมประมงจัดให้แล้ว 1,335 ตัว เด็กหญิงแว่นคนนี้บอกว่าไงคะ ครูต้องซื้อปลาดุกเพิ่มอีกกี่ตัวคะ แน่ ประโยคสัญลักษณ์อยู่นี่นะคะ เอา 1,550 ตั้งลบกับ 1,335 นะคะ แล้วเขามีไฮไลท์ตรงนี้บอกว่าไง เขียนเลขโดดในหลักเดียวกันให้ตรงกัน นำจำนวนในหลักเดียวกันมาลบกัน อย่างเช่นขั้นที่ 1 หลักหน่วยก็ตั้งให้ตรงหลักหน่วยนะคะ นี่หลักหน่วยนะคะขั้นที่ 2 หลัก 10 ลบในหลัก 10 นะคะ นี่หลัก 10 ตั้งให้ตรงหลัก 10 นะคะ ขั้นที่ 3 ขั้นที่ 3 และขั้นที่ 4 มาดูกันนะคะ ขยายหน่อยนะคะ ขั้นที่ 3 หลักร้อยก็ตั้งหลักร้อยให้ตรงกันนะคะ ขั้นที่ 4 ครูไฮไลท์ไว้หลักพันนี่ตั้งให้ตรงกันนะคะ เรามาเริ่มกันทีละหลักนะคะนั่นมาเริ่มลบกันเลยนะ หลักหน่วยมาดูหลักหน่วยก่อนนะคะ0ลบ5ได้ไหมคะ ไม่ได้ 0 น้อยกว่า 5 ใช่ไหมคะ 0 ก็ต้องยืมหน้ามา 1 0 ยืม 5 5 ก็เหลือ 4 ใช่ไหมคะ 5 เหลือ 4 นะคะ 0 ก็เป็น 10 นะคะ 10ลบ5ได้ 5 ค่ะ ต่อไปอันนี้เหลือ 4 แล้วใช่ไหมคะ หลัก 10 เหลือ 4 แล้ว 4ลบ3ได้เท่าไหร่คะ4ลบ3มีอยู่ 4 ลบไป 3 เหลือ 1 นะคะ นี่เหลือ 1 นะคะ ต่อไปหลักร้อยค่ะ หลักร้อย 5ลบ3ได้ มีอยู่ 5 นิ้ว ลบไป 3 นิ้ว เหลือ 2 นิ้วนะคะ เหลือ 2 นะคะ ต่อไปหลักพัน 1ลบ1ได้ 0 นะคะ ได้ 0 นะ ข้อนี้ตอบ 215 นะคะ แล้วก็นายคนนี้บอกว่าไงครูต้องซื้อปลาดุกเพิ่มอีก 215 ตัวนะครับแน่คุณครูก็เลยบอกว่าลองสังเกตดูนะคะ เอานี่ผลลบบวกตัวลบเท่ากับตัวตั้งผลลบผลลบผลก็คือได้ 215 ใช่ไหมคะ บวกกับตัวลบบวกกับตัวนี้เอาผลบวกกัน 2 ตัวนี้บวกกันได้เท่ากับตัวตั้งแน่ได้เท่ากับตัวนี้นะคะ ถึงจะเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ หน้านี้ง่ายๆเนาะหนังสือเรียนหน้า 56 นะคะ การหาผลลบนะคะ มาดูกันเลย ครูขอขยายหน่อยนะคะ คุณครูคนสวยบอกว่ายังไงให้หาผลลบนะคะ แล้วครูบอกว่าไงคะ เขียนเลขโดดในหลักเดียวกันให้ตรงกัน นำจำนวนในหลักเดียวกันมาลบกัน เริ่มลบจากหลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย หลักพัน หลักหมื่นตามลำดับนะคะ เรามาดูกันนะคะ นี่ เรามาดูตัวอย่างข้อนี้นะคะ โจทย์ให้อะไรมาคะ 12,482 ลบกับ 880 นั่น หลักหน่วยนี่ตั้งหลักหน่วยให้ตรงกันนะคะ นี่หลักหน่วยอยู่ตรงนี้ตั้งให้ตรงกันนะคะ หลักสิบ หลักสิบนะคะ หลักร้อยนี่หลักร้อยตั้งให้ตรงกันนะคะ หลักพันและหลักหมื่นใช่ไหมคะ ตรงนี้ไม่มีตัวให้ลบก็เว้นไว้นะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ หลักหน่วยก่อนนะคะ2ลบ0ได้2นะคะ ต่อไปหลักสิบนะคะ8ลบ8ได้0ค่ะ หลักร้อยนะคะ4ลบ8ได้ไหมคะ ไม่ได้4น้อยกว่า8นะคะ4ก็ต้องยืมหน้ามา1 4ต้องยืม2 2โดนยืมไป1ก็เหลือ1ใช่ไหมคะ4ยืมมาก็เป็น14 8 14ลบ8ได้6นะคะ ถ้าใครไม่เข้าใจว่าเอ๊ะ14ลบ8ได้ยังไง เอา8ไว้ในใจนับเพิ่มไปจนถึง14 8แล้ว9 10 11 12 13 และ14นะคะ ได้6นะคะ ตอบ6นะคะ ตรงนี้นะ ต่อไป2โดนยืมไปก็เหลือ1ใช่ไหมคะ1ไม่มีตัวให้ลบก็ชักลงมา นี่1อย่างนี้นะคะ นี่1ไม่มีตัวให้ลบก็ชักลงมานะคะนะข้อนี้ตอบ 11,602 นะคะ ดังนั้น 12,482 ลบกับ 880 ได้ 11,602 นั่นเองนะคะ แล้วลองสังเกตคุณครูบอกว่าลองสังเกตดูนะคะ เอาผลลบนะคะ นี่ผลลบคือตัวนี้นะคะ บวกกับตัวลบ บวกกับตัวลบนี่ บวกกันนะคะ เอามาบวกกันจะได้ตัวตั้งได้คำตอบคือตัวนี้นะคะ ลองลบดูนะว่าได้คำตอบที่ถูกต้องไหมนะ มาดูอีกตัวอย่างกันนะคะ ตัวอย่างที่2นี่นะคะ ตัวอย่างที่2นะคะ โจทย์ให้อะไรมาคะ 15,450 ลบกับ 6,348 เท่ากับเท่าไหร่คะแน่มาดูกันเลย มาดูทีละหลักนะคะ ตั้งให้ตรงกันนะคะ หลักหน่วยก็ตั้งให้ตรงกันหลักหน่วยนะคะ หลักสิบก็ตั้งให้ตรงหลักสิบหลักร้อยหลักพันและหลักหมื่นนะคะ หลักใครหลักมันนะคะ เรามาเริ่มกันเลยหลักหน่วยนะคะ หลักหน่วย0ลบ8ได้ไหมคะ ไม่ได้0น้อยกว่า8 0ต้องยืมหน้ามา1 0ยืม5 5ก็เหลือ4ใช่ไหมคะ0ยืมมา0ก็เป็น10ใช่ไหมคะ10ลบ8ได้ นี่10ลบกับ8ได้2นะคะ10ลบ8ได้2นะคะต่อไป5โดนยืมไป1ก็เหลือ4 4ลบ4ได้0นะคะต่อไปหลักร้อย4ลบ3ได้1ใช่ไหมคะ ต่อไป5 5ลบ6ได้ไหมคะไม่ได้เพราะ5น้อยกว่า6 5ต้องยืมหน้ามา1ยืม1 1โดนยืมไป1ก็เหลือ0ใช่ไหมคะ5ยืม1มาก็เป็น15นั่นเองนะคะ15เนี่ยลบกับ6ได้เท่าไหร่คะ ได้9นะคะเอา6แล้ว6แล้วนับไปจนถึง15ใครไม่รู้ก็6นับไปจนถึง15 6แล้ว7 8 9 10 11 12 13 14 15ได้9นะคะได้9นะ15ลบ6ได้9นะคะข้อนี้ตอบ 9,102 นั่นเองนะคะ เหมือนเดิมเลยถ้าจะตรวจคำตอบนะคะเอาผลลบใช่ไหมคะผลลบก็คือตัวนี้ บวกกับตัวลบบวกกับตัวนี้นี่เอา2ตัวนี้บวกกันจะได้คำตอบคือตัวตั้งได้คำตอบคือตัวนี้นะคะ คุณครูบอกว่าถ้าในหลักใดตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบต้องกระจายจำนวนจากหลักถัดไปทางซ้ายมารวมกับตัวตั้งในหลักนั้น แล้วจึงลบกัน ยืมหน้ามา1ยืมหน้ามา1นั่นเองนะคะ